สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน FN นะครับผมสีม่วงนะผม Purple ผมก็จะเล่นห้องนี้นะผมลุยทีมเหมือนเดิมนะครับผมก็จะแต่งตัวเบาๆประมาณนี้นะบอดี้ลำตัวก็ 35% นะผม มาดูกันเลยว่าผมจะยิงได้เท่าไหร่นะผม วันนี้มาเล่นคนเดียวนะเพื่อนๆในแคนไม่ออนสักคนเลยครับผม มาก็เข้ามาในเกมแล้ว
จงไปถึงจุดหมายนี้ภายในเวลาที่กำหนด
ก็เล่นด่านยอดฮิตเหมือนเดิมนะผมด่านเวนิเซียนะผม ปาควันไปก่อนนะผมก็จะบุกโมงไปเลยนะกันนะครับผมเพื่อน ไปเลยครับผมวินแรกก็บุกไปเลยครับผม เรียบร้อยครับผมยิงเขาโดน2นัดครับผมเรียบร้อยเลย โดนสไน ยิงนัดเดียวจอดเลยครับผมเอาใหม่ครับผมเพื่อนๆ คือแบบว่า ผมก็จะบุกโมงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยค้างใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยครับผมได้ฟรีอย่างนี้ อ้าวตายระเบิดคนเมื่อกี้เลยครับผมเอาใหม่ครับผมเพื่อนไปโมงเหมือนเดิมครับผม ผมก็จะยังมีความพยายามไปโมงเหมือนเดิม บุกมาถึงแล้วผมมาถึงแล้วรอบนี้คือไม่เห็นใครเลยครับผม ก็จะบุกไปเลยครับผม ด้าน ซ้ายมือนี่วงเอ้าคนโดดมาจากรูครับผม โอเคครับผมได้อีกหนึ่งตัวครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ถือว่ายังดีอยู่นะยังยิงได้นะครับผมเพื่อน ก็จะบุกโมงเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนยังมีความพยายามบุกโมงเหมือนเดิม ปาแสงเข้าไปที่เกิด ก็จะไปอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะผมนี่ไงข้างหน้าเก็บไปหนึ่งครับผมตัวที่สองต้องมาแล้วเพื่อนโอ้โห เกินไปนะเมื่อกี้นี่ยิงเข้ากระถางดอกไม้หมดเลย ได้ AP เอา AP อีกแล้วครับผมเพื่อนนี่เจอ Shadow Garden ครับผม เก็บไป2ครับผมอันนี้ก็คือที่หนึ่งฝั่งผมนะเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เล่นดีนะครับผม บาระเบิดควันไว้ครับผม ผมก็จะไปโมงเหมือนเดิมนะ ผมมีความพยายามบุกโมงเหมือนเดิม คือจะบุกทั้งเกมเลยรอบนี้จะบุกโมงเนี่ยผ่านมาให้ได้เฮ้ยเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไป2ครับผมตัวที่3บ้างไง โอ้โหได้ AP ครับผม ก็จะเก็บ3สักหน่อยนะครับผมเพื่อโดนลัดไป ไม่เป็นไรครับผมแบ่งๆกันไปครับผม เหมือนยาวจะมีเลยอ่ะเฮ้ยนี่ไง แต่งตัวอุลตร้าแมนนะผม ยิงผ่านควันไปเลยนะเมื่อกี้เห็นมันเป็นเป้าแดงๆครับผมโอ้โหได้แต่ AP เพื่อนเห็นไหม AP ผมรัวๆเลยอะ มา ก็ถึงจะเข้าวงแล้วแต่จะไม่เข้าวงแล้วกันนะผม จะยิงครับผม โอ้โหเพื่อนเก็บหน่อยเพื่อนใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยตายคู่เลยครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
<laughs> เอาใหม่ครับผมมา บุกมงเหมือนเดิมครับผมเพื่อน ผมก็ยังมีความพยายามที่จะบุกมงเหมือนเดิมนะ มุดมาผมมา รอให้เพื่อนบุกมาก่อนนะ เราวิ่งมาได้ครึ่งทางละ โอ้เพื่อนผมวิ่งกลับอ่ะ ไปเลยครับผม ได้จังหวะแล้วด้านซ้ายมือนี่แหละยังไง ได้หนึ่งตัวครับผมเลือดเหลือ30ใส่ลูกกระสุนให้พร้อมเพราะว่ากระสุนเหลือ3นัดครับผม เฮ้ยโอ้โหระเบิดฝั่งเขานะ อะไรเนี่ยดูปืน ด้านหน้าเนี่ยเพื่อน ผมได้ยินด้านหน้าเนี่ยอยู่หลังกระถางดอกไม้เมื่อกี้เพื่อนได้ยินไหม แต่ว่าตัวด้านหน้าเนี่ยจะวิ่งมาแน่นอนนะผมได้ยินเมื่อกี้เนี่ย มาดิ มาจริงครับผม เอามา2คนเลยทีนี้เรียบร้อยอย่างนี้ครับผม ไปเพื่อนต้องแก้แค้นให้แล้วโอ้โหตายคู่เหมือนเดิมครับผม เมื่อกี้ก็ตายคู่นะครับผม ผมก็ยังจะ มีความพยายามบุกมงเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อน ไปเลยครับผมไประเบิดไปสัก2ลูกเลย เอา วิ่งมาเอาเฮ้ย นึกว่าทีมผมนะผมก็จะไม่ยิงนะทีแรก ชื่อมันซ้อนกันนะดีนะที่แบบ ดูอีกรอบนึง เฮ้ยนี่ไงข้างหน้าผมเพื่อน โอ้โหกระสุนเข้าผมหมดเลยอะไม่เข้าเพื่อนเมื่อกี้นี่
ได้รับชัยชนะ
เอาได้อันดับ2นะครับผมเพื่อนที่1ผมเล่นดีนะ ก็ต้องยกให้เขานะครับผมบินนี้ โยนไปครับผมเข้าไปโมงเหมือนเดิมนะผมก็ยังมีความพยายามที่จะบุกโมงนะครับผมเพื่อน มาเอาเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็กลับไม่ได้แล้วครับผมบอกเลยตายแน่นอนเฮ้ยข้างหลังยิงว่ะ โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวผมกลับมาช่วยแล้ว บุกผมอย่างนี้มาดิครับผมมาดิครับ เลือดเหลือ63ครับผม ไปครับผมบุกเหมือนเดิม ผมก็จะไปสั้นดีกว่านะเหมือนยาวเขาคุมเลย วิ่งไปก็เรียบร้อยเหมือนเดิมครับผมเรามาบุกทางที่บุกง่ายๆหน่อยไอ้นี่หน้าผม เก็บไป1ครับผม เก็บไป2ครับผมมา เอาเพื่อนฮัลโหล <laughs> โอ้โหนึกว่าจะหมดแล้วครับผม กำลังใส่ลูกพอดีเอาเพื่อนโอ้โหลมเกินนะเนี่ยโอ้โห
ลุล่วง ทีมของคุณ
พกลมไป2ลูกครับผมเมื่อกี้นี้มันน่าจะตายนะถ้าเขายิงโดนนะผม ไม่เป็นไรครับผมก็จะยิงพกเหมือนผมนี่แหละเพราะว่าผมเล่นพกสีรูไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะเพื่อนนะ ไปครับเพื่อนโยนระเบิดไปหน่อย ระเบิดสูตรครับผมเผื่อมีคนวิ่งมา ไม่มีนะ เฮ้ย มีคนมาไหม มันผ่านจะได้ยินผ่านมานะ ผ่านมาครับผม ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว อะไร เพื่อนผ่านมาฮัลโหล ใส่ลูกให้พร้อมก่อน30นัดวิ่งมาเลยทีนี้ผ่านนะ รอยัดอย่างเดียวครับผม พอบอกผ่านปุ๊บเพื่อนมาผ่านหมดเลย ไป ออกมา ด้านซ้ายมือนะเพื่อน ซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายซ้ายขวาก็มีหมดครับผมด้านขวาก็มี นี่แหละด้านซ้ายเนี่ย ข้างหลังว่ะ โอ้โหไม่ได้ใครสักคนเลยวิ่งมา บุกมาตั้งไกลครับผมได้มีแต่แค่ยิงต่อๆครับผมไม่ได้ยิงใครเลย ปาแซงไปเพราะว่ามีคนบุกโมงบ่อยมากเลย ผมก็จะคุมโมงให้เพื่อนๆนี่แหละเห็นไหม เขาปาระเบิดมาดักแล้ว เฮ้ยผ่านมาเพื่อนผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว นี่ต้องได้แล้วเก็บไปหนึ่งครับผมเก็บไปสอง โอเคครับผมอ้าวเพื่อนนู่นครับผมทีมผมเล่นดีอยู่นะบอกเลยวินนี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฝั่งผมเล่นดีมากครับผมที่หนึ่งผมก็เล่นดีนะ บอกเลยว่าตานี้ต้องยกให้เขาเลยนะอันดับหนึ่งฝั่งผม ยิงโหดมากครับผม ใส่ลูกให้พร้อมครับผมเหมือนยาวจะมาเลยครับผม บุกเลยแล้วกันนะยิงได้เป็นพอนะ เอาดีครับผมเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมโอเคเฮ้ย ยิงผมโดนเหลือ84เอาดิ เก็บไป3ครับผมเหลือ13ออกมา บุกไปเลยแล้วครับผมด้านซ้ายมือเมื่อกี้ครับเขาโดดโผล่มา เรียบร้อยแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จบไปครับผม โอ้โหที่หนึ่งฝั่งผมเล่นโหดมากเลยยิงโหดมากเลย คงตามไม่ทันหรอกนะครับผมเพื่อนๆคือยิงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับผม ที่หนึ่งฝั่งผมเล่นดีจริงนะ เฮ้ยเหมือนผ่านมาเพื่อนมาแล้ว เก็บไปอีกหนึ่งครับผมมา ข้างหน้าผมนี่แหละ ด้านซ้ายมือนี่ไง มาดีโอ้โหเยอะเยอะจัดครับผมยังได้อยู่หนึ่งตัวนะเหรียญแตกด้วยครับผม ฝั่งผมได้8แล้วนะอีก2วินจะจบไหมเนี่ยอย่าบอกว่าเกมตึงนะครับผมเพื่อน เฮ้ยมาดิ ข้ามมาดิเก็บอีกหนึ่งครับผมเฮ้ยข้างหลังมี โอ้โหยิงเขาโดนประมาณ2นัดเมื่อกี้แล้วก็ปืนมันดีดนะครับผม นี่ดูเพื่อนเล่นครับผมเก็บไป2ครับผมเรียบร้อยเลยครับผมได้ 9วินแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อันดับหนึ่งผมเล่นดีจัดเลยนะเพื่อน ยิงเกือบจะ30ตัวแล้วเนี่ย ผมก็ยิงได้ประมาณ20บวกนะ แต่ว่าที่หนึ่งผมโหดกว่านะครับผมเพื่อนด้านหน้าแหละมาแล้ว ได้ยินเสียงครับผม มีเพื่อนคุมแล้วเดี๋ยวผมก็จะยืนคุมตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าเขาวิ่งผ่านมาผมก็ยิงเลย นี่คือร้อยเขาวิ่งมาไม่มีครับผม เช็คอีกรอบไม่มีครับผม เฮ้ยโมงว่ะ เฮ้ย โมงข้ามไปแล้วอ่ะเพื่อน แต่ผมก็จะวิ่งไปผ่านเลยแล้วกันนะ ไม่มีเอ้าข้างหลัง มาดิเอาใหม่ดิโอ้ได้อยู่นะครับผมยิงได้อยู่หนึ่งตัว โดนแสงไปเลือดเหลือ69ครับผม อยู่นี่นะผมก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ยืนอยู่นี่แหละ มาเลย โผล่มาเลยครับผม เพราะว่าฝั่งผมก็เลยวินสุดท้ายแล้ว เพราะผมได้9วินแล้วครับผม ไม่มาเลยครับผม นิ่งไงนะ เดี๋ยวผมก็จะยืนอยู่นี่แหละให้เพื่อนวิ่งไปนะ เหลืออีก3ตัว แต่ทำไมเงียบจังเลยฝั่งนั้น ฝั่งผมก็ไม่บุกนะ เพราะว่าแบบเล่นแบบ กล้าๆกลัวๆนะ ผมก็ไม่บุกนะ ผมก็จะยืนอยู่แถวนี้แหละ มาดิเพื่อน ไปเลยเพื่อนบุกเลย เพื่อนกำลังบุกแล้วครับผมเข้ายาวเก็บไปหนึ่งละเพื่อนอะ ด้านขวามือ เก็บไปหนึ่งครับผมมาเหลืออีกหนึ่งตัวก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูขำๆสนุกๆนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ